อีกแล้วครับ ขโมยอีกแล้วครับ ดูดู ดู ดู ทำอะไร จะเอาอะไร เอาแล้ว เอาแล้วครับ มาดูนะครับ มาตีนะครับ ตีนะครับ ขโมยนะครับ เขามาแล้วนะ เขามาตีแล้ว มันใช่ที่กัดไหมน่ะ
ทำอะไร
นั่น นั่น
ฮะ
นั่น
ทำอะไร
ไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยนะครับ
อะไร
ไม่ช่วยนะ
อะไร วางไหม จะวางไหม จะวางไหม ฮะ ฮะ จะวางไหม วางไหม จะวางไหม จะวางหรือเปล่า กัดได้ไหม คาบได้ไหม เอาไปเล่นได้ไหม วางลง นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่งลงเดี๋ยวนี้ ยัง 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 ปล่อย ปล่อย แล้วแม่จะตีเฮง โอเคไหมแล้วแม่ตีไหม แม่ตีเฮงไหมแล้วแม่ตีตีเฮงไหม พูดไม่รู้เรื่องนะ แม่จะตีตีเฮงนะ แม่ตีตีเฮงไหม แม่ตีตีเฮงเลยนะ แม่จะไม่รักเฮง แม่จะรักเฮงแม่จะตีเฮง จะตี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 เลย จะตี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 เลย ตีตีเลย ก็เองดื้อเองดื้อ มันไม่ใช่ของเล่น แต่แม่ว่าก็ไม่ได้ แล้วใครให้หนูเล่น มันเล่นได้ไหม พอเลยเล่นไม่ได้ เดี๋ยวไม่จะตีอีกนะ ตี ตีตีเลย ให้ตีไหม ให้ตีหรือเปล่า ไม่รัก แล้วดื้อมาขโมยอีกนะ แม่จะตีเองนะ แม่จะไม่รักเองเลย แล้วแม่บ่นให้ก็ไม่ฟัง แม่จะไม่รักเลย ไม่เอาก็ไม่ต้องมาใกล้เลยต้องมาใกล้เลย ไม่เอา ไม่เอารอรอ รอแม่ทำกับข้าวให้กินรอรอ รอรอนะครับ